ทุกวันนี้ก็อยู่ไปวันๆใช่ไหม ไม่รู้จะไปไหน
ค่ะ
ไม่รู้จะไปอะไรทำไปทำอะไรกันใช่ไหม ไม่รู้ว่า ต้องทำแค่ไหนยังไงใช่ไหมจิตใจมันก็ไม่มีการพัฒนา เมื่อจิตใจไม่พัฒนาปัญญาก็ไม่พัฒนา มันก็ไม่มีแรงขับแล้วเธอจะไปพระนิพพานเธอจะไปได้ยังไง ในเมื่อเธอก็แช่อยู่ที่เดิมนี่แหละ แต่ว่าพระพุทธเจ้าเขาจะไปพระนิพพานเขาจะบรรลุธรรมเขาก็ต้อง สละแล้วเขาก็ต้องต่อสู้แล้วเขาก็ถึงพัฒนาแล้วเขาถึงจะแบบว่าประสบผลสำเร็จ
เคยเคยคิดค่ะแต่หนูก็เคยปฏิบัติทุกทีเหมือนตั้งใจว่าเออปีหนึ่งอาจจะต้องเหมือนไปปฏิบัติครั้งหนึ่งแบบ
ปีนึงก็เดี๋ยวท่านยังไม่พอกินเลยที่ไหน
เคย ไม่ใช่หมายถึงว่า
เริ่มต้น
เอาที่แบบเออที่แบบเออน้อยไว้ก่อนกลัวว่าพูดไปแล้วแบบทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะทุกทีเคยทำแล้วพอเหมือนมาทำที่เนี่ย ก็งานมันเยอะเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็แบบ คือยังสนุกกับงานนะคะก็เลย มีไปบ้าง มีไป3 วัน 7 วันอะไรเงี้ยเคยมี
ก็ ไปแลกไปตั้งจิตอธิษฐานด้วยว่า ขอให้ข้าพเจ้า ได้มีบารมีเต็มเปี่ยม ทุกข้อแล้วก็ พัฒนาอย่างรวดเร็ว แล้วก็สมบูรณ์แบบด้วยเพราะว่า บารมีคือ คุณสมบัติของคนบรรลุธรรม ที่จะไม่มาเกิดหรือที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เข้าใจป่ะอันนี้ทานบารมีเธอมียัง ไม่มีเลย
น่าจะไม่มีมั้งคะ
ศีลบารมีมียัง
น่าจะมีศีลบารมี
นิดหน่อยศีลบริสุทธิ์โอเคเนกขัมมะบารมีมียัง
คืออะไร
ไม่รู้เรื่องเลยออกบวชบ้าง ออกแบบว่าเฮ้ยทิ้งสละเรือน แบบว่า แบบทำตัวเหมือนกับว่า
ที่มาปฏิบัติธรรมค่ะ
แบบว่านั่นแหละปัญญาบารมี เนี่ยแล้วก็วิริยะบารมีขันติบารมีใช่ป่ะ สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีแล้วก็อุเบกขาบารมี เธอจะไม่เกิดเธอก็ต้องทำ10ข้อนี้ให้เต็มให้ครบเข้าใจว่าแล้วเธอ เช็คแล้วเหลือกี่ข้อ หรือทำไม่ได้กี่ข้อหรือยังไม่ไปไหนสักข้อ
ก็น่าจะได้สักหลายข้อแล้วนะ
ได้หลายข้อแล้วใช่ไหม อาจจะได้นิดๆหน่อยๆไม่เต็มเปี้ยใช่ไหมโอเค นั้นก็ต้องไปศึกษาแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนแปลง แล้วเธอไปฉีดยามาป่ะเนี่ย วัคซีนกี่เข็ม
สามนะคะเพราะว่าบริษัทบังคับ
เหรอแล้วเธอเบลอร์ไปป่ะ ตั้งแต่ฉีดมาแล้วเบอร์ป่ะ
ที่จะเหมือนแบบนี่เพิ่งเป็นปีเนี้ยที่มันจะปวดเดี๋ยวปวดไปเวนหายๆปวดหลัง
รีบไปกินน้ำมนต์เลย
อย่างเงี้ย
ใช่ รีบล้างพิษออกให้ด่วนที่สุดเพราะมันจะทำให้เธอเนี่ยป่วยแล้วก็มีปัญหามากมายเลย
นั่นแหละมันไม่แข็งแรง
กินน้ำมนต์แล้วเอายาหอมไปกินด้วย
คิดช้า
แล้วห้ามฉีดอีกเลยนะ
ไม่ได้ฉีดแล้ว เพราะว่าเหมือนตอนนั้นนะที่ฉีดเพราะว่าที่มันระบาดหนักๆค่ะแล้วบริษัทอะต้องมีบัง
ฮะ
ผมเอายาหลวงพ่อมา
คับว่าต้องไปฉีด
มันเหมือนบังคับเธอไปตายอ่ะเธอยอมเปล่า
200
ก็
เดี๋ยวเรา
เธอก็ต้องไปหลีกเลี่ยงไป
เขาโดนทุกคนเลยอ่ะโดนทุกคนเลย
เธอก็ไม่รู้แหละเธอก็ต้องโกหกมันบอกว่าตอนนี้ไม่ได้บอกอะไรก็ว่าไป
พอฉีดปุ๊บก็ติดเลย
ฮะ
ก็ติดเลยตอนนวด
พอฉีดปุ๊บก็เป็นโควิดเลยครับ
ก็เป็นโควิดเลย
ก็นี่ไงมันจะฉีดให้เธอป่วยไงที่ฉันเรียกเธอมาก็เพราะว่า มัน <laughs> ไอ้พวกฉีดยาไปเนี่ยมันจะไปพระนิพพานได้ไงมันจะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นึกภาพว่าแล้วไปรีบไปล้างพิษ แล้วก็อย่าไปฉีดอีก
อันนี้จริงหลวงพ่อฉีดแล้วเป็นเลยแฟนผมมันฉีดไป2-3 เข็มใช่ไหม ถึงถ้าไม่ได้อยู่ในฝ่ายนั้นเลยอยู่ของเด็กแล้วมันเป็นต่อมาเป็นกันทั้งบ้านเลย
ใช่
ไม่แข็งแรงเท่าเดิมครับอาจารย์
ไม่มีทาง
หมอว่าฉีดแล้วไม่แข็งแรงเท่าเดิม
ใช่ใช่
เหนื่อยง่ายด้วย
ไม่มีทางสมองก็เบลอด้วย
ใช่
จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกขี้เกียจจะตายอยากนอน
สี่เข็ม
อยากนอน นี่แหละคือ
เหนื่อย
มาร
นอนก็ไม่อยากจะลุกเมื่อย
แต่หนูนอนไม่หลับนะ
ไม่ได้
ตอนนั้นไม่หลับ
จำไม่ได้
ใช่มัน
ภาษา
ก็
มัน
ไทย
เลยคิดว่า
เพลีย
เครื่องไม่ได้ก็
ใช่มันเพลียมันแบบมันเหนื่อย
แล้วเธอจะป่วยถ้าเผื่อว่าเธอไม่เคลียร์ออกให้หมด
แล้วเวลานอนอ่ะมันไม่อยากตื่นมันเมื่อยอยากจะนอนต่ออยากนอนต่อ
ไม่รู้มันสับสนในจิตใจด้วย
ใช่หลวงพ่อแล้วมันเหนื่อยหลวงพ่อเดินขึ้นชั้นสองก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
เหนื่อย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 มาก
ใช่ใช่
เหนื่อยจะตาย
ทั้งที่ปกติเดินขึ้นห้องพระมันเลยชั้นสองไปชั้นลอยมันไม่เคยเหนื่อยแต่นี่เดินขึ้นมาแค่ชั้นสองอ่ะมันทำไมเหนื่อยจังเหมือนใจมันเต้น
เออมันมีแบบว่านั่งอยู่แล้วใจมันเต้น
อืม
ตุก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 
มัน
นั่นเนี่ย
ออกมาแล้วเสร็จแล้วก็
เต้นรุนแรงแบบว่าเฮ้ยมันเกินอัตราใช่ไหม
อืมนั่น
ใช่
มันไม่น่าจะต้องเต้นขนาดนี้ใช่ไหม
แหละมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันเป็นช่วงๆแล้วเดี๋ยวจะเสร็จแล้วก็
นั่นแหละมันเป็นนั่นแหละอาการพวกนี้หมดเลยเป็นหมดเลยเป็นมาหมดแล้วอาการพวกนี้
เหมือนกับต้องหายใจเข้าลึกๆแล้วก็อ่ะเหมือนกับเอ๊ะฉันเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็สงบลง
ใช่
มีคนจะมาซื้อเยอะเลยครับมีคนน้ำหนัก 140
ซื้ออะไร
มาทำอะไรจ๊ะ
เด็กกินแล้วเป็นเบาหวาน200กว่า และกินเบาหวานหลวงพ่อลดเหลือ110 น้ำหนักลด5
เหรอ
กิโล
น้ำหนักลด5 กิโล
ที่หลวงพ่อให้ผมครับ
เออ
ผมก็สงสารเขาเขาเดินมาหาผมเอากุญแจมาให้ แล้วก็ลิ้นเขาโผล่มาอาจารย์มาหอบ
หอมมากเออ
ผมบอกเอายานี่ไปกินดิ เขาก็ตามมาหาผมมาบอกว่ายาอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวเขาจะมาหาหลวงพ่อครับ
เหรอ เขาไปกินไปกี่วัน
กินซองเดียวครับ
กินไปซองเดียวเองเหรอ
ซองเดียวแล้วเขาบอกว่า ผมบอกไม่ได้ยานี้เป็นยาเทวดาไม่ใช่ซื้อร้านเภสัชอะไรได้
ไม่มีซื้อไม่มีขาย
ไม่มีขายเขาอยู่ที่ไหนเขาจะมาได้ เขาลดไป5 โล
เหรอ
ครับ เบาหวานเหลือ110
จาก200กว่าเหลือ110
เขาดีใจมากครับ
แล้วข่าวนี้มันกระจายไปไกลเหรอ
ทั้งโรงงานเลยครับอาจารย์
ทั้งโรงงานเลยเหรอ โอ้
โรงงานแล้วก็มาที่ผมว่าผมเป็นผู้วิเศษ <laughs> ไม่ได้รู้เรื่องเลย
ก็ถูกต้องแล้วไง ดีแล้ว
บอก
ดีแล้ว
แต่ถ้าอยากได้มีบอกเนี่ย ต้องมากราบไหว้ครูบาอาจารย์เพราะว่ายาเทวดา
ใช่
ไอ้จ่ายยาหอม
ใช่ เธอต้องไปกิน
110
แล้วกินน้ำมนต์ด้วยแล้วถ้าจะถอนพิษได้ดีที่สุดต้องมานั่งสมาธิด้วย ต้องมาฟอกจิตด้วย เพื่อที่จะได้ใช้ลมหายใจในการขับไล่พิษ ลมปราณ
พลังสมาธิ
ฮะ
พลังสมาธิ
พลังนี่แหละพลังแบบว่าเขาเรียกว่าหยินหยางว่าชี่เลยมันเข้ามา
หลวงพ่อลูกขอด้วยของหมดของลูกหมด
เขาแหละ
เดี๋ยวหอมลูกหมด <laughs> ขอด้วยสองซอง
แฟนเธอไม่กินดีกว่า
ไอ้ช่างเขาคนละตัวตัวใครตัวมันหลวงพ่อ
บ้านตัวใครตัวมัน
บอกไปก็เท่านั้นแหละ
มันไม่ค่อยเชื่อเราใช่ไหม
เขาปล่อยเขาตัวใครตัวมัน
เมื่อกี้ก่อนหลวงพ่อเรียกหนูมาหนูนั่งแบบหาวแล้วก็ปวดหัวมากเลยนั่งหาวหาวอยู่
พอ
หาวแบบหาว
พอนี้นี่หายเลยใช่ไหม
ไม่ตอนเมื่อกี้ที่ทำเนี่ยออกไปปุ๊บอ่ะมันก็แบบมันก็เหมือน
อ๋อ
เจ้าจะลงแล้ว
เจ้าจะลงแล้ว
จุก แล้วก็นั่งหาวแล้วน้ำตาไหล
ท่านรับทราบแล้วใช่ไหมหลวงพ่อ
เดี๋ยวเจ้าจะลงแล้ว
ตาไหลแล้วพี่เขาไปเรียกเข้ามาพอดีไง
ท่านรับทราบ
เมื่อกี้นั่ง
เจ้าจะลงแล้วเพราะเราเซ็นสัญญากันแล้วไง
ไม่แต่หนู ไม่แต่หนูเป็นอย่างเงี้ย
เธอมันก็ไม่ดื้อหรอก
ไม่หนูเป็นอย่างนี้มาบ่อย
เป็นบ่อยครับเป็นอย่างนี้บ่อย
หนูเป็นแบบเนี้ยบ่อย แต่ก็นึกว่าตัวเองอะ
อยากจะรู้
ง่วงหาว
หาวก็เจ้าจะลงแล้วไง นั่นแหละ
อยากลงไหมล่ะ
เตรียมใจ
ครับ
เตรียมใจให้เขาเตรียมจิตให้บ้าง
ค่ะ
ของดีไม่
อันนี้ถ้าได้บำเพ็ญแล้วได้อะไรก็จะมาเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
เขามีอยู่แล้วไงไอ้นี่มันเด็กในศาลเจ้าเป็นเด็กของเขาอยู่แล้ว
อ่า เด็กในสังกัด
เด็กในสังกัดหนีไม่ได้ด้วย
คือเขาเห็นศาลเจ้ามันเหมือนเห็นบ้านน่ะวิ่งเล่นอยู่ในบ้านอยู่ในศาลเจ้าใช่ไหม
ค่ะเมื่อก่อนตอนเด็ก
ตั้งแต่เล็กจนโต
ตอนเด็กๆก็แบบว่า
ๆพอโตก็อยู่บ้านแล้วค่ะ
เพียก็นอนอยู่ในศาลเจ้านั่นใช่ไหม มันเป็นเด็กศาลเจ้าแล้วไง
ดูดนมนอนก็ในศาลเจ้า
ย่า
ครับ
ย่าเลี้ยงไงค่ะ
ย่าเหรอ
ย่า
เป็นว่า ไปดูแลตัวเองไปอธิษฐานแล้วก็ ไป ปรับทัศนคติว่าคงจะ มีเวลา ให้กับทางโลกให้น้อยลง แล้วก็สร้างบารมีให้เต็มที่จะได้ไปพระนิพพานด้วยการโปรดสัตว์ตามนี้ ถ้าเขามาสื่อสารกับเธอเข้ามาในตัวเธอก็อย่าไปฝืนเธอก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไป เธอปล่อยเป็นธรรมชาติไปเขาจะพูดอะไรก็พูดไปเธออย่าไปนึกว่าเอ๊ะเราพูดเองหรือเปล่าหรือเขาพูดช่างมันใครจะพูดก็พูดไปเดี๋ยวเขาจะมาลงเธอ ตีบอลเนี่ยแต่เป็นมุ่งกับตีบอลเนี่ย <laughs> อันนี้บ๊ายบาย เอาน้ำมนต์ไปกินเยอะๆ
ค่ะ
เอาน้ำมนต์ไปหลายๆขวดแม่แล้วก็ไป
เข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ
แล้วแม่ก็มา